ひとつめは愛。あなたと私はひとつ。二つ目に願い。あなたはあなた、私は私。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative อีกครั้งอันนี้คือสกู๊ปโดราเอมอนกับการเจาะประเด็นกันนะครับตามชื่อคลิปเลย จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเดคิซุงินั้นหัวร้อนจัดโกรธจัดสุดขีด ปกติเดคิซุงินั้นไม่ใช่ตัวละครที่ปกติจะหัวร้อนอะไรง่ายๆนะครับแต่มีอยู่ตอนหนึ่ง ที่เราจะว่าเดคิซุงินั้นหน้าแดงโคตรๆคือโกรธมากโกรธแบบที่เราแบบไม่เคยเห็นแกโกรธนี้มาก่อนแต่ไม่ใช่แค่นั้น โดราเอมอนตอนนี้เนี่ยมีประเด็นพูดหลายอย่างมากนอกจากเดคิซุงิโกรธอย่างแรกคือของพิเศษ นี่ของพิเศษที่อันตรายโคตรๆนะครับ เรียกว่ามันก็มีประโยชน์แหละแต่ผมคิดว่ามันมีโทษมากกว่าเพราะฤทธิ์ของมันเนี่ยสามารถทำลายโลกได้เลยนะครับและยิ่งตอนท้ายเนี่ย ดีนะที่เป็นการ์ตูนเด็กเพราะถ้าเกิดมันจริงจังขึ้นมาหน่อยเนี่ยโนบิตะทำโลกแตกเลยนะโนบิตะคือสร้างความวุ่นวายให้กับโลกมากๆนะครับมันมาจากตอนที่มีชื่อว่าฮาวายกำลังมานะครับเรียกว่าเป็นตอนที่โนบิตะนั้นหาเรื่องอีกแล้วนะครับได้เปิดมาเนี่ย ก็ตามสไตล์โดราเอมอนนะครับ โนบิตะก็ใช้ชีวิตตามปกติในวันหยุดไง แล้วปรากฏว่ามีใครก็ไม่รู้ส่งพัสดุมาพอเปิดมาก็เป็นกองรูปถ่ายนะครับซึ่งก็คาดการณ์ไม่ผิดมันมาจากสโนที่ตอนนี้มันกำลังอยู่ฮาวายไงเรียกว่าถ่ายรูปตัวเองเนี่ยอวดอยู่ฮาวายสบายใจเฉิมตอนนี้มันก็ยังอยู่ฮาวายนะคืออย่างที่ว่า ถ่ายรูปแล้วส่งข้ามต่างประเทศมาเพื่อมาอวดโนบิตะคิดดูมันจะขี้โม้ขนาดไหนเนี่ยดีนะที่ถึงแม้โดราเอมอนจะเซตในยุคปัจจุบันเนี่ยแต่โนบิตะมันไม่มีสมาร์ทโฟนไงถ้าเกิดโนบิตะมีสมาร์ทโฟนเนี่ยสโนมันคงส่งรูปลงมาใน Facebook เลยมั้งแน่นอนพอยิ่งสโนมันอวดเข้าขิงเข้าโนบิตะมันก็แบบอยากไปเที่ยวนะครับผมสงสารโนบิตะนะที่บ้านแกเนี่ยไม่ไม่ค่อยมีใครอยากไปเที่ยวเข้าใจว่าอยากประหยัดตังค์แต่ เอาจริงโนบิตะเคยไปไหนในจังหวัดบ้างเคยไปเที่ยวในจังหวัดบ้างไหม สถานที่ต้องเที่ยวในเมืองเมืองเนี้ยมันเคยได้ไปหรือเปล่านะครับเพราะโนบิตะคือขอร้องแม่ว่าอยากไปต่างประเทศพอก็เจอเออแม่ไม่อยากไปนะครับแต่พอโนบิตะบอกว่างั้นไปที่ไหนก็ได้ขอให้ไปเที่ยวเถอะแม่บอกไม่อะน่าเบื่อประหยัดตังอะไรแบบนั้นนะครับเรียกได้ว่าคือ ไปเที่ยวหน่อยเถอะมีสถานที่แบบ เสียตังค์น้อยๆก็มีเยอะแยะปูอุทยานอะไรแบบนั้นนะครับพิพิธภัณฑ์อะไรก็ได้ ถึงแม้โนบิตะอาจจะไม่ชอบก็ตามนะ ตอนนี้ผมเข้าใจโนบิตะว่าเออครอบครัวแกค่อนข้างจะ <laughs> นะ โนบิตะก็เลยไปขอร้องโดราเอมอนให้พาไปฮาวายหน่อยนะครับกะว่าอ่ะงั้นประตูไปไหนก็ได้หน่อยแต่ตอนนี้โดราเอมอนก็มีเหตุผลนะครับว่า ถ้าแค่ประตูไปไหนก็ได้เนี่ยไปที่ไหนก็ได้ในทีเนี่ยมันก็ไม่ใช่การไปเที่ยวเนาะการท่องเที่ยวการเดินทางไงเราเห็น อะไรรอบข้างระหว่างทางเนาะมันเป็นความสุขในการท่องเที่ยวการจะมีประตูไปไหนก็ได้เนี่ยมันสะดวกเกินไปนะครับโนบิตะก็เลยบอกว่างั้นมีรถมีเครื่องบินพาไปฮาวายไหมโดราเอมอนบอกก็ไม่มีอ่ะโนบิตะก็แซดนะครับแกก็เซ็งเดินจากบ้านไปก็กะจะไปแวะบ้านชิซุกะชิซุกะบอกว่าอ้อทุกคนมารวมตัวกันพอดีเลยโนบิตะก็บอกทุกคน ก็มีใจแอนกับเดคิซึงินะครับเหมือนแต่ละคนเนี่ยมาอวดว่าตัวเองได้ไปไหนมานะครับมีรูปถ่ายแบบนั้นคือมาขิงกันนั่นเองนะครับแล้วโนบิตะคือแกจะกลับก็ได้นะโนบิตะก็ตัดสินใจอ่ะ มาฟังก็ได้ว่าแต่ละคนไปไหนกันบ้างนะครับเหมือนมาถมถุยตัวเองนะครับ เดคิซึงิก็มาสายวิชาการเลยคือแกไม่ได้ไปไหนหรอกแกก็อยู่บ้านแหละแต่แกถ่ายภาพดวงดาวมีกล้องโทรทัศน์นะครับรวยนะแกก็มีความฝันเอออยากจะไปดวงจันทร์อะไรแบบนั้น ก็ถ้าจำได้ในอนาคตมันก็ได้ไปดวงจันทร์จริงๆอะนะที่ฮาคือโนบิตะนี่คือแบบก็พอเข้าใจว่าแกไม่อยากซ้ำเติมตัวเองไงแกก็มองแง่ดีว่างั้นนายก็ไม่ได้ไปไหนเหมือนกันนะสิโชคดีเด็กนี้แกก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็น คำดูถูกอะไรนะครับก่อนน้อจริงเด็กนี้แกเป็นคนมองโลกแง่ดีไม่นะหรือไม่ก็แกอาจจะซื่อที่ ไม่รู้ว่าเขากำลังหลอกด่ามันอยู่นะครับส่วนชิซุกะนั้นก็ได้ไปฮอกไกโดนะครับ เธอก็ได้ซื้อของที่ระลึกมาไงเป็นพืชน้ำมาริโมะซึ่งพืชน้ำเนี่ยมันใช้เวลาโตช้ามากกว่าจะโตฟูได้ขนาดนี้อาจใช้เวลาหลายสิบปีนะครับซึ่งนี่เป็นของจำลองไง แหมใครจะเอาของที่โตหลายสิบปีเนี่ยเอามาขายจริงนะครับซึ่งอันนี้เป็นการ foreshadow ไว้โนบิตะนี่แกก็จำแม่นเนาะ คือแกรู้ว่าต่อมาแกจะทำอะไรกับของแบบนี้นะครับต่อมาแจนได้ไปถ้ำแห่งหนึ่งนะครับ แจนก็โชว์ของที่เลือกกันเป็นส่วนของหินงอกหินย้อยนะครับทุกคนคิดว่าโอ้เป็นของจะลองให้ดูเหมือนจริงจังเลยแจนก็บอกว่าจะลองที่ไหนกันเราไปจิกมาเลยหักมาเลยนะครับและนั่นแหละเป็นการ trigger เดคิซึงิเข้า เดคิซึงิคือแบบโอ้โหหน้าคือหน้าแดงไงคือโกรธมากโกรธแบบ ตะคอกใส่ใจแอนนะครับปกติเดคิซึงิไม่ค่อยตะคอกใส่ใครนะครับแน่นอนแหละมันเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะสิ่งที่แอนทำเนี่ยมันผิดกฎหมายสุดๆเลยนะครับ เพราะกว่าหินงอกย้อยมันจะงอกได้ขนาดนี้อาจใช้เวลาหลายสิบหลายร้อยปีนะครับ เรียกว่าเจแอนนี่คือถ้าเกิดโดนจับนี่คือติดคุกยาวเลยนะครับแต่เขาบอกใจเนี่ยแกเป็นเด็กประถมเนาะแกอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการจริงไงแต่ว่าเจนนี่คือแบบร้องไห้จะร้องไห้แล้วโนบิตะ ยิ่งแค้นเจแอนอยู่ก็ยิ่งซ้ำเติมนะครับจนเจแอนโกรธแล้วก็ไปไล่โนบิตะแทนนะครับ โนบิตะก็วิ่งกลับบ้านไปแล้วก็ก็ยังพึงรำพันว่าทุกคนก็มีวันหยุดเนาะได้ไปเที่ยว แล้วมันบอกว่างั้นถ้าไปฮาวายเนี่ยก็มีวิธีที่ทำให้ฮาวายมันใกล้ขึ้นมาคือเดินทางตามปกติแหละไม่ต้องใช้เครื่องบินก็ได้เอาแค่เรือธรรมดาเนี่ยก็สามารถไปถึงฮาวายได้โดยใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็ใช้ของพิเศษที่เป็นปืนเป็นปืนชนิดหนึ่งที่คุณสมบัติเนี่ยก็คล้ายๆกับผ้าคลุมกาลเวลานะครับแต่เพียงแต่เรายิงไปที่เป้าหมายไม่ต้องใช้ผ้าคลุมมาคลุมก็ได้นะครับ อย่างที่บอกนี่คือของพิเศษที่อันตรายมากๆทำให้เวลาของสิ่งถูกยิงไปเนี่ยรวดเร็วนับหลายปีได้หรือย้อนเวลากลับไปได้นะครับอย่างที่บอกแหละผลของมันก็ไม่ต่างจากผ้าคลุมกาลเวลานะครับโนบิตะงงว่าแล้วเจ้าของแบบนี้มาทำอะไรนะครับ และจังหวะนั้นเจแอนก็มาตอนดึกนะครับเจแอนคือมาขอร้องไงว่าจะทำยังไงดีนะครับ โดราเอมอนก็ใช้ของเสร็จนี้ให้เป็นประโยชน์ไงอ่ะก็ไปยังถ้ำที่เจแอนนั้นเป็นเด็ดหินงอกหินย้อยมาไง แล้วก็ปืนนี่ยิงไปที่หินย้อยส่วนที่ขาดเวลาหินย้อยนั้นก็จะผ่านไปหลายร้อยปีจนงอกกลับมามากกว่าเดิมไม่ซ้ำนะครับ ส่วนไอตัวหินย้อยที่เจแอนมันเด็ดออกไปนั้นในเรื่องเขาก็ไม่ได้บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นนะ แต่คิดว่าเจแอนคงไม่เอาไปหรอกเพราะว่ามันผิดกฎหมายนะครับเจแอนก็กลับไปนะครับส่วนโนบิตะก็ขอลองเล่นบ้างก็เลยไปฮอกไกโดนะครับไปยังที่ที่ไอ้พืชฮาริโบเนี่ยมันอยู่ใต้น้ำนะครับโนบิตะแกลอบปรับสุดๆเลย ทำให้พืชฮาริโบเนี่ยคือมันฟูมในกระหนังไคจูนะ และฉากทะเลสาบเนี่ยนึกว่าหนัง จี เอ็ม เค นะครับที่มอทรานโผล่มานะครับ จริงๆผมสงสัยว่าพืชฮาริโบมันสามารถใหญ่ได้ขนาดนี้เลยเหรอ โดราเอมอนก็ต้องรีบกลับให้เป็นเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยขนาดแค่พืชฮาริโบตัวใหญ่เท่าไคจูเนี่ยก็เนาะเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ โดราเอมอนยังโกรธว่าโนบิตะแกทำเกินไปแล้วนะครับแต่สิ่งที่โดราเอมอนจะทำหลังจากนี้ใหญ่ยิ่งกว่านะครับแต่ในเรื่องเขาก็ไม่ได้จริงจังอะไรมากที่บอกมันคือการ์ตูนเด็กนะครับแต่ถ้าเกิด โดราเอมอนจริงจังกับพืชฮาริโบที่ใหญ่ได้ไอเรื่องฮาวายเนี่ยมันก็ควรจะจริงจังนะครับ เพราะต่อมาโดราเอมอนเอาเรือธรรมดาเลยเรือพายโง่ๆเนี่ยจะพายไปเกาะฮาวายจากญี่ปุ่นไปฮาวายโดราเอมอนใช้ปืนเนี่ยยิงไปยังเกาะฮาวายไงเพื่อทำให้เวลาของเกาะเนี่ยผ่านไปหลายร้อยหลายพันปีเพราะเกาะมันจะเคลื่อนที่ได้ใช่ไหมอย่างยุคอดีตกาลที่ โลกเนี่ยมีทวีปเดียวคือแพนเจียไงต่อมาก็แยกไปแต่ละทวีปนะครับซึ่งก็ใช้หลักการเดียวกันคือฮาวายเนี่ยมันจะค่อยๆเข้าใกล้ญี่ปุ่นขึ้นเรื่อยๆ ก็แค่พายเรือไปอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งเราเจอว่าซิโนะนั่นคือตกใจมากที่โดราเอมอนกับโนบิตะมันมาด้วยการพายเรือนะครับ ซึ่ง มันคือเรื่องใหญ่มากๆการเคลื่อนที่ของเกาะจึงอยู่มาเคลื่อนที่ตามธรรมชาติแหละแต่ปีหนึ่งมันเคลื่อนที่ไม่กี่เซนไงและการจู่มันจะเคลื่อนที่อย่างกระทันหันขนาดนี้ เรียกว่าการคมนาคมล้มเหลวการคมนาคมวุ่นวายแน่เครื่องบินลงไม่ได้เพราะเกาะหายไปไหนก็ไม่รู้ ผมไม่แน่ใจว่าที่นี่ต่อสายเคเบิลใต้มหาสมุทรหรือเปล่าในการเชื่อมต่อกับเครื่องส่งสัญญาณพวกอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนั้นแต่ถ้าเกิดมันต่อสายเคเบิลใต้มหาสมุทรเนี่ย สายการเชื่อมต่อก็ตัดขาดแล้วแล้วว่าเกาะฮาวายนี่คือแทบจะตัดขาดจากโลกภายนอกแล้วนะครับ เพราะจู่ๆเกาะมาเคลื่อนที่อย่างกระทันหันนะครับสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง และคือตามธรรมชาติจริงไงทุกเกาะมันต้องเคลื่อนที่ในระนาบของมันเนี่ยขนานกันนะครับแต่จู่ๆมีเกาะเกาะเดียวที่มันเคลื่อนที่อ่ะ อันนั้นผมเชื่อเลยว่ามันต้องส่งผลเสียต่อระบบนิเวศรุนแรงนะครับ อาจจะเกิดแผ่นดินไหว เกิดแผ่นดินแย่ เกิดเมกาสึนามินะครับ โดราเอมอนกะจะทำเหตุการณ์สองพันสิบสองวันสิ้นโลกเลย อันนี้เป็นการคาดการณ์ของผมนะครับ เพราะผมเองก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องลักษณะของภูมิศาสตร์อะไรก็ตามนะครับ ตอนแรกคิดว่ามันจะจบแล้ว ไม่อะยังมีอีกนะครับ พอโนบิตะกลับบ้านมาเอออวดซึโนะจบแล้ว แกกะจะลองของบ้าง พอเด็กนี้บอกว่าแกอยากไปดวงจันทร์ไง โนบิตะก็เลยย่อดวงจันทร์ให้ดวงจันทร์มัน เข้าใกล้โลกมากขึ้น แล้วเดี๋ยวตอนจบนี่คือดวงจันทร์มันแทบจะชนโลกแล้ว ไอ้ชนโลกไม่เท่าไหร่หรอก แต่เราจะเห็นว่า ระยะห่างดวงจันทร์ที่ใกล้ขนาดนี้เนี่ย แน่นอนน้ำขึ้นน้ำลงเข้าขั้นวิบัติวิปโยค โนบิตะจะสร้างเมกาสึนามิที่รุนแรงกว่าไอ้ฮาวายเข้าใกล้อีก โนบิตะทำให้น้ำท่วมโลกอะโลกปั่นป่วนโนบิตะจะทำให้ผู้คนนับพันล้านชีวิตนั้นล้มตายระเนระนาดนะครับ ถ้าเกิดอ้างอิงตามหลักความจริงอะนะ เพราะแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์เนี่ยมันไปปะทะกับแรงโน้มถ่วงของโลกไง เรียกว่าตอนนี้เนี่ย เรื่องเด็กนี้โกรธเนี่ยเรื่องจิ๊บจ้อยเลยนะครับ เพราะสิ่งที่โนบิตะโดราเอมอนทำเนี่ย คือการทำลายระบบนิเวศอย่างรุนแรงนะครับ เรียกว่าโลกนั้นจบสิ้นแล้ว เพราะไอ้สองคนนี้นะครับ แล้วนี่ก็คือโดราเอมอนตอนฮาวายกำลังมาเลยครับ ไปต่อที่จริงก็มีความรู้นะ ที่เราเห็นว่าหินงอกหินย้อยตัวพืชฮาริโบนะครับ การเคลื่อนที่ของเกาะเอย เพียงแต่ของเศษที่มันใช้เนี่ย ถ้าดูผลลัพธ์ต่อความเป็นจริงเนี่ยมันชิบหายนะครับ มันน่ากลัวมาก ที่จริงของเศษนี่น่าเอาใช้ในมูวี่นะ เอาไว้สู้กับตัวร้ายได้อยู่นะครับ นี่ก็ไปตอนที่มันตาเกือบทำโลกแตกนะครับ และท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ